เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง เขี้ยวพญานาค ให้โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย หนึ่งเดียวเท่านั้น มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ เขี้ยวพญานาค ถือเป็นยอดแห่งของกายสิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชในตัวเอง เพราะเขี้ยว เป็นของทนสิทธิ์ เป็นของพญานาคราช น้อยคนที่จะได้ของจริงไปบูชา ต้องมีบุญเท่านั้น หรือเกี่ยวเนื่องกันมา จึงจะได้ไปครอบครอง แต่เรื่องแบบนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล บอกใครไม่ได้ อำนาจแห่งเขี้ยวพญานาค ผู้มีบุญท่านหนึ่ง ได้นำเขี้ยวของพญานาคาไปพกพา เกิดอัศจรรย์มีฤทธิ์มีเดช มีอำนาจควบคุมคน มีความสมบูรณ์พร้อม ทั้งแก้วแหวนเงินทอง พูดง่ายๆว่า รวยไม่รู้เรื่อง รุ่งเรืองไม่รู้จบ นี่เป็นแบบนี้จริงๆเรื่องราวของเขี้ยวพญานาคพิสดาร เทียบถึงขั้นพญาเหล็กไหลเลยทีเดียว พระสุปฏิปันโน ผู้ถือรุกขมูลอยู่ในป่าเขา หรือตามถ้ำต่างๆเมื่อจิตถึงญาณขั้นสูง องค์พญานาค จะเสด็จมาเสริมบารมี คุ้มครองอุดหนุนช่วยเหลือ บางครั้ง องค์เทพพญานาค ยังเสด็จมาขอฟังธรรมด้วย เมื่อฟังธรรมเสร็จแล้ว ได้มอบเพชรพญานาค หรือสละเกล็ดพญานาค เคยมีพระผู้วิเศษเล่าต่อกันมาว่า องค์เทพนาคา องค์ใดศรัทธาในพระธรรมอย่างสูงสุด ได้สละเขี้ยวข้างหนึ่ง มอบให้เป็นการตอบแทนที่ได้ฟังพระธรรมจนเกิดบรรลุ เขี้ยวพญานาค เป็นของดีที่ล้ำค่า ใครได้ไปก็มีแต่เรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้น สำเร็จสมหวัง ค้าขายดี บางรายถึงกับร่ำรวยมีเงินมากมาย กิจการขยายใหญ่โต บางรายถูกหวยรวยเบอร์เป็นว่าเล่น อย่าดูถูกเพชรพญานาคกันนะ มีพระสุปฏิปันโนหลายท่านในปัจจุบัน ที่มีอภินิหารมากมาย เป็นที่อัศจรรย์ ท่านเข้าญาณสมาบัติชั้นสูง อธิษฐานขอเพชรพญานาค เขี้ยวพญานาค เกล็ดพญานาค มาช่วยลูกหลานของท่าน ทำให้ร่ำรวย สำเร็จสมหวัง ความสุขความเจริญ โอกาสร่ำรวยโชคดี เหลือเชื่อ ใครศรัทธาพกพาเขี้ยวพญานาค ผู้นั้นต้องเป็นผู้มีบุญ มีบารมีมาก ผู้มีบุญเท่านั้น จึงจะได้เป็นผู้ครอบครองเขี้ยวพญานาค ด้วยอิทธิฤทธิ์ของเขี้ยวพญานาคที่เป็นของกายสิทธิ์ เขี้ยวพญานาคที่ได้มา ไม่ใช่ของธรรมดา และไม่มีใครจะได้ง่ายๆ เขี้ยวเกาะเกี่ยวสิ่งใด นำทุกอย่างมาให้ เป็นเงินเป็นทอง มั่งมีเงิน มั่งมีทรัพย์ ร่ำรวย โดยเฉพาะผู้ที่ทำมาค้าขาย เสี่ยงโชค แสวงลาภ จะมีแต่เพิ่มมีกำไร มากมายมหาศาล เงินเข้าทรัพย์เข้ามากไม่รู้เนื้อรู้ตัว เขี้ยวพญานาค เกิดจากบารมีของพญานาคราช ผู้มีบารมีเท่านั้นถึงจะได้ไป เพราะนี่ไม่ใช่เครื่องรางของขลังแบบธรรมดา แต่เป็นเครื่องรางของขลังที่ประทานมาจากองค์พญานาคราช ผู้เป็นใหญ่แห่งนาคพิภพ เรียกเงินทอง เรียกความมั่งมีเป็นมหาเศรษฐีได้ตามใจหมาย ใครได้จับได้ใช้ ได้อธิษฐาน จะทำให้ร่ำรวย โชคดี มีทรัพย์มีความสำเร็จ มีกำไรตลอดเวลา รวยได้ดังปาฏิหาริย์ สมบัติทุกอย่าง สมปรารถนา ความอุดมสมบูรณ์ ความร่มเย็น น้ำท่าบริบูรณ์พูนสุข นาคเจ้าแห่งน้ำ บูชาแล้วร่มเย็นเป็นสุขกัน ทุกทุกคน
สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง
พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ 085 199 1370